Gimli นะครับเป็นวาฬตัวหนึ่งที่เข้าซื้อชิบะน่ะหรือเข้าช้อนนะครับ เข้าเหมารวมเลยนะครับ แบบเข้าซื้อชิบะเนี่ยตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมน่ะ ผลปรากฏว่าพอเวลาเข้าเนี่ย นะครับทะเลอร์ทะล่าเข้าไปนะครับ ผลปรากฏว่า เปลี่ยนใจแล้วตอนนี้น่าจะขาดทุนนะครับจากข้อมูลคลิปที่แล้วที่เจ้ามือเนี่ยสูญเสียมูลค่านะครับ ราว สามพัน ล้านดอลลาร์เลยอ่ะ ฉะนั้น เข้าไป SAND แทนนะครับฉะนั้นคุณเห็นโอกาสอะไรตรงนี้ในไตรมาสที่หนึ่ง ฉะนั้น สิ่งนี้นะครับ เราก็ต้องไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับมูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับวันนี้ ก็มีข่าวดีเลยนะครับ เจ้ามือนะครับชื่อ Gimli เนี่ย ก็ซื้อชิบะมากกว่าหนึ่งล้านล้านเหรียญนะครับได้การทำการเคลื่อนไหวครั้งใหม่ ก็ได้ไปเข้า SAND แทนนะครับมากกว่าประมาณ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบสี่ โทเค็นหรือมูลค่าประมาณ สามล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบแปด ดอลลาร์ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับที่เจ้ามือคนนี้ออกไป ฉะนั้น คุณต้องไปตามคลิปที่แล้วนะครับที่เจ้ามือส่วนใหญ่เนี่ยเจ้ามือรายหนึ่งนะครับ ขาดทุนถึง สามพัน ล้าน ดอลลาร์ ไม่รู้นะเจ้ามือไม้รายไหนนะครับ แต่เอาละนะตอนนี้เป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับที่ Shiba Inu อาจจะมีการเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น แน่ ข้อมูลนี้มาจากไหนนะครับสมมุติฐาน ผมต้องบอกว่าสมมุติฐานเลย นะข้อมูลนี้สมมุติฐานเลยว่าชิบะจะ มาแน่ แต่การมาเนี่ย อาจจะอยู่แค่ในกรอบ ทำไมผมเชื่ออย่างนั้น เดี๋ยวคุณต้องไปฟังหลัง ข้อมูลตรงนี้นะครับที่เราจะนำเสนอก่อน เอาละนะ SAND นะครับดั้งเดิมเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่เป็นพวกเกมพวกเมตาเวิร์สนะครับ ตอนนี้ทำไมคนถึงเชื่อเรื่อง SAND ผมต้องบอกนะว่า มี วาฬตัวหนึ่งนะครับ เป็นวาฬเกี่ยวกับ ตรวจสอบบัญชีของโลกอ่ะ ผมจำชื่อไม่ได้ละ นะครับจำชื่อไม่ได้ ก็ได้เข้าใน SAND ด้วย เข้าไปเก็งกำไรในที่ดิน อ่าจนเป็นกระแสนะครับทำให้ นักลงทุนย่อยๆ เริ่ม เอาเงิน เข้าไปใน SAND แทน ชื่ออันเนี้ยนะครับคือ พี ดับเบิลยู ซี ฮ่องกงนะครับ บริษัทเนี้ยก็ได้เข้าไปเก็งกำไรในที่ดินจนกลายเป็นกระแสนะครับของ SAND ผมก็ยินดีด้วยนะเรื่อง SAND นะครับ ผมก็คิดว่า อ่ะมันถึงเวลาแล้วแหละนะครับ ที่เหรียญ Multiverse หรือ Metaverse นะครับ มันจะ มันจะขึ้นบ้างนะครับ เพราะว่ามันจะมาเหรียญพวกเหรียญมีมอย่างเดียวก็ ก็เป็นไปไม่ได้หรอกนะครับ เพราะว่าเหรียญมีมมันต้องใช้โดยเฉพาะชิบะเนี่ยมันต้องมี productivity อ่ะคือ เอ็น เอฟ ที นะครับ พวก GameFi อ่ะ ในประมาณเดือนสิงหาคมอ่ะถึงจะเป็นรอบในการขึ้น จริงๆนะครับ ที่ชิบะเนี่ยจะทำตาม roadmap ได้ ผมบอกงี้ ฉะนั้น ไปเลยครับ ไปลงทุน SAND เลยนะครับ ผมแนะนำเลย เพราะว่าเจ้ามือพวกนี้ บางทีก็ทำให้ราคาชิบะเสีย ผมต้องพูดอย่างนี้นะ เพราะเขามีมีโทเค็นเยอะนี่ เขาก็ต้อง ในเมื่อ ไม่มีใครยอมปล่อยให้ขึ้น มันก็ตัดขายกันเองนะ จบ เสร็จแล้ว มันก็เหมือน Ask the Doctor ที่ออกไปนะครับ เพราะว่าผิดหวังว่า ครองใจแฟนชิบะไม่ได้นะครับ ขาดทุนกับมันนะครับ เรียกร้องกระแสยังไงคนก็ไม่เหลียวแลนะครับ เพราะคุณแพ้ไปแล้วอะ ฉะนั้น Ask the Doctor เลยกลายเป็นคน ขี้แพ้ ชวนตี นะครับ ที่แพ้ชวนตีก็คือ พอออกไปจะแฉให้หมดนะครับชิบะเป็นสแกม โอ้ รำคาญมาก ผมพูดอย่างนี้ นะครับ อัวไม่ได้ลือก็ไม่ได้ ประมาณนั้นนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ นะครับ SAND ก็เป็นข่าวดีนะครับของ นักลงทุนเหมือนกันนะครับ ก็ เข้าไปกันเยอะ นะครับ เข้าไปกันเยอะจน อ่าผมก็กลัวเหมือนกันว่า SAND เนี่ย มันจะ เป็นยังไงในอนาคตน่าเป็นห่วง ผมว่าน่าเป็นห่วงเหมือนกัน ถ้าทาง SAND จะมาแน่ นะครับแต่ ผมคิดว่า ฟองสบู่ก้อนใหญ่ กำลังมาเหมือนกัน เอาแหละนะ SAND เนี่ยตอนนี้อยู่อันดับสามที่สามสิบสองของ Coin Market Cap นะครับ แล้วก็มีการซื้อขายประมาณ หกจุดสองห้า ดอลลาร์ซึ่งลดลงประมาณ สองจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา นอกจากนี้ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ที่ผ่านมาก็ยังมีเจ้ามือ Ethereum เข้าซื้อโทเค็น SAND อีกเป็นจำนวนมาก แปดแสน ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบแปด โทเค็นหรือมูลค่าประมาณ ห้าล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เก้าร้อยหกสิบสอง ดอลลาร์ตามข้อมูลจาก วานสแต็กตรงนี้นะครับ ทั้งนี้เจ้ามือใน Gimli ก็ยังได้เปิดเผยว่าในกระเป๋าเขามีการถือครอง Meta แล้วก็ Knife Ethereum Mana และ Matrix และเหรียญอื่นๆบน อี อาร์ ซี ยี่สิบ เนี่ยซึ่งมีมูลค่าประมาณ สองพันสองร้อยห้าล้านสามแสนเก้าหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบสอง ดอลลาร์นะครับตรงนี้ฉะนั้นข้อมูลตรงนี้นะครับเป็นข้อมูลที่ดีของทั้งสองฝ่ายด้วย ไม่ว่า SAND กับชิบะ นะครับ SAND หลังปีใหม่นะครับราคามาแน่นอนนะครับผมคิดว่าทำมูลด้วย ครั้งนี้นะ จะเป็นเวลาที่มาดีของ SAND ที่สุด ในเดือนมกรานะครับ เป็นเวลาที่ดีที่สุดของ SAND และเป็นเวลาที่ วัดใจที่สุดของ Shiba Inu เนื่องจากตอนนี้นะครับ Shiba Inu ก็ เป็นเหรียญอันดับสองที่อยู่ในเครือข่ายอีเธอเรียมที่มีคนถือมากที่สุดและบางครั้งเป็นอันดับสาม แล้วแต่ว่า สภาวะอารมณ์ของคน ได้กำไรและขาดทุน ผมบอกประมาณนี้แหละ เตรียมตัว ผมบอกเลยนะว่าเตรียมตัว นะครับ SAND ส่วนชิบะรอไปหน่อยแต่มีการพุ่งในกรอบแน่ นะครับพุ่งในกรอบคือไม่เกิน all time high เดิม ที่ แปดพัน นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว แปดพัน ดอลลาร์ ไม่เกินตรงนี้ ผมบอกเลยนะ ถ้าสถานการณ์ปกติ แต่ถ้าเกิดวันดีคืนดี วาฬตัวใหญ่ๆแม่งมันไส้นะครับ กดราคาไอ้พวกวาฬ วาฬที่วาฬกับเม่าอ่ะนะครับที่วาฬที่ไม่ไม่เจ๋งจริงอ่ะ ในการถือนะครับย้ายไปย้ายมาใจโลเลใจโซเซนะครับ รับรอง มันอาจจะเป็น โอกาส ก็เป็นไปได้ นะเป็นโอกาสของของคุณนะ ที่จะถือในเหรียญพวกนี้ นะครับ แล้วคุณก็อย่าไปเชื่อข่าวมาก นะครับว่า SAND มาแน่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณก็ต้องระวังไว้ว่า ฟองสบู่ก้อนใหญ่ ก็มาแน่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Multiverse นะครับ Metaverse พวกนี้ผมชอบเรียกสับสน มาแน่นะครับ แต่ฟองสบู่ก้อนใหญ่ ก็กำลังจะมาเหมือนกัน เหมือน เอ็น เอฟ ที นะครับ เหมือนแล้วปีหน้าเนี่ย น่าจะเป็นพวก DApp ด้วย ที่กำลังมาร้อนแรงอย่าง เอ แวค เนี่ย โห Bank of America มีความสนใจนะครับ จนทำให้ ราคาเนี่ยมัน มันอัพขึ้นไป ดีว่ามันโดนช่วงปีใหม่ในการทำลายราคาก่อน DApp กระแส DApp เอ แวค มาก่อนเลยนะครับ ต่อมาจ่อคิวคือ Ethereum DApp จะสมบูรณ์ขึ้นคือ Ethereum สองจุดศูนย์ นะครับ ไม่ได้หมายความว่า Ethereum ไม่ได้มี DApp นะครับ แต่ DApp ยังไม่เร็วพอ ยังไม่จุใจพอ ค่าแก๊ส อภิมหาแพง นั้น เรื่องนี้นะครับ ก็เป็น กระแส อันที่สองที่สาม ส่วนกระแสเหรียญมีมอย่าง Shiba Inu นะครับ ผมบอกได้เลยว่า ยังไม่ เสื่อมคลาย นะครับ จะมี GameFi อีก และเหรียญมีมตัวอื่นอีกที่ต่อแถวรุ่น พี่ตัวที่สองนะครับ อย่าง Shiba Inu มาตอนแรกก็ดอชคอยแล้ว Shiba Inu จะมีรุ่นพี่ตัวที่สามตัวที่สี่ ต่อคิวรอ อยู่ที่ว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ เอากระแสที่ดีที่สุดและราคาอยู่ใน ช่วงที่มันควรจะปั่นมากที่สุดนะครับ ผมขอเสนอสองเหรียญคืออีลอน กับโฟกี้ นะครับ โฟกี้มีข่าวดีตรงจะเข้า Binance ผมพูดตรงนี้ นะ มีข่าวดีว่าจะเข้า Binance และผมว่าน่าจะถึงเส้นชัยก่อน Baby Doge นะครับ ด้วยราคาเอ่ย แล้วก็การโปรโมทเอ่ยนะครับ แล้วการเดินหน้าเรื่องของโปรเจกต์ ทำ DApp DeFi ของตัวเองในปีหน้าเนี่ย โอ้โห ไปเหมาละนะครับ ประเทศที่ห่างไกลนะครับ ปลอดกฎหมายเพื่อจะทำบล็อกเชนของตัวเองเนี่ย โฟกี้ตอนนี้ จัดแจง ขับรถนะครับใส่เกียร์ห้าเต็มที่นะครับ เหยียบทีละสองร้อยยี่สิบกิโลต่อชั่วโมง เป็นยังไงครับ โฟกี้ ไกลไหมนะครับจะถึงไหม ใครยังไม่เข้าโฟกี้นะครับระวังคำพูดของอีลอน มัสก์นะครับคุณ ตกรถดอชคอยคุณสามารถลงทุนในโฟกี้ได้เลย นะครับ แต่ถ้าเกิดตกรถชิบะนะ คุณคุณตกไปเถอะนะครับแนะนำว่าตกไปเถอะรอมันหน่อย มันมาแน่นะครับเพราะว่ามันมีโปรเจกต์มันไม่ใช่เหรียญมีมเก่าๆทั่วไปที่ เราดูตัวอย่างแบบรุ่นพ่อนะครับรุ่นพี่ อย่างเหรียญ Doge อ้าวเหรียญ Doge ก็มีโปรเจกต์นะครับมี roadmap มี เอ็น เอฟ ที และแถมอาจจะผสม กึ่ง กึ่ง Proof of Work นะครับกลุ่ม Proof of Stake ด้วย เหมือนกัน นั้นเรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ กระแสมันเริ่ม คุกรุ่นนะครับร้อนแรงขึ้นงั้นปีหน้านะครับระวังกระเป๋าตังคุณ อย่าลงทุน ด้วยเงินอันน้อยนิด นะครับไปกับ หลายหลายนะครับเหรียญ ผมไม่ได้หมายความว่า ไปทุกกระแสนะครับให้จับสัก สองสาม กระแสที่คุณไหว กระแสเหรียญมีม กระแส Metaverse นะครับ กระแส GameFi กระแส Metaverse กระแสเหรียญมีม กระแสเหรียญ พวกพวกใช้ DApp เนี่ย เกาะนะครับให้ได้ถ้าเกิดคุณไม่มีเงินเป็นร้อยล้าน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  ผมก็พูดอย่างนี้ ไม่มีขนาดนั้นร้อยล้าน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  คุณก็ ลำบาก กระจายความเสี่ยงกระจายไป สักหนึ่งหรือสองกระแสก็พอนะครับเพราะไม่งั้น คุณจะไม่ได้เงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับแล้วก็ช้าด้วย ผมพูดประมาณนี้ ไปเข้าไอ้นู่นออกไอ้นี่เข้าไอ้นี่ออกไอ้นู่น ไปหวังไอ้นู่นออกไอ้นี่นะครับอย่างรวดเร็ว เอาแล้ววะเหมือนวาน ask doctor ask the doctor นะครับแล้วก็กิมลี่เอาแล้วว่าเหรียญนู้นไปได้ดีกว่าไปเลยนะครับ เสร็จแล้ว สุดท้ายวานก็เป็นแค่เมาแหละ ผมฝากและจบไว้ตรงนี้นะครับ ผมฝากทุกท่านนะครับที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเรามีหลายช่องทางและช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่มไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community เข้ามาได้เลยนะครับ ทักที่เพจ เรามีกลุ่มชีบะด้วยนะ ทักที่เพจแล้วผมจะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ สำหรับวันนี้นะครับผมก็หวังว่าท่านผู้ชมจะติดตามด้วยกันนะ นะครับเรามีสปอนเซอร์เราไม่ได้ มาบิวให้ท่านต้องลงทุนนะครับสปอนเซอร์เขาให้มา เพื่อจะ เป็นสปอนเซอร์ให้เขานั่นแหละเพื่อจะให้มาลงทุนแต่ ผมบอกอย่างนี้นะครับว่า ไม่ว่าอะไรก็มีความเสี่ยง นะครับแล้วคุณต้องศึกษาให้ดีก่อนลงทุน นะครับเข้าไปศึกษาในกลุ่มก่อนแล้วค่อยลงทุน ผมมีเหรียญตัวหนึ่ง Starnet นะครับอุปทานมีประมาณ หมื่นล้านล้านล้านนะครับมีการเผา สามเปอร์เซ็นต์ อะไรของเขานะครับ แล้วเหรียญนี้มีไว้เพื่อเป็น เหรียญที่ใช้ Ecosystem ในระบบนะครับเพราะว่า โปรเจกต์แม่ของเขาคือ e-commerce นะครับก็มีอยู่หลายประเทศแล้วเปิด e-commerce ให้เหมือน Shopee นะครับให้คนขายเข้ามาขาย ในแพลตฟอร์มของตัวเองได้ ฉะนั้น ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ กระแสมาดีนะครับกระแสมาดีเพราะ e-commerce ก็ จะแทนบทบาทร้านค้าที่อยู่ในพวก Department Store แล้วจะเป็นกระแสอันหนึ่งในอนาคตนะครับมีหลายโปรเจกต์ Multiverse DApp DeFi จะมีแน่นอน เอาละนะครับเหรียญนี้ก็ ราคาอยู่ใกล้เคียงกับชิบะเลย ก็สามารถที่จะเข้าไปซื้อ ได้ แต่ศึกษาให้ดีก่อนลงทุน ให้น้อยๆระวังนะครับเพราะว่าเหรียญใหม่ มีปัญหาหมดเลยหมดอย่าง เศรษฐกิจไม่ดีนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าคุณมี ช่อง Coin New Moon คอยช่วยเอาไว้นะครับ ก็ใคร จะไม่อยากให้ช่วยก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็บอกไว้อย่างนั้น นะครับว่าปีหน้าคริปโต มาแน่ โอเคสำหรับวันนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเรามีหลายช่องทางและช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มชิบะแล้วเราก็หวังว่าชิบะจะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ